เอาเราขอกล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยเลยนะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในอ่า Tower Defense Simulator นะครับสำหรับใครที่หลงมาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์ แชร์ไปเลยนะ แชร์ไปเลย เอาล่ะเข้าเรื่องต่อสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาลง fallen
โอเค
อ่า มันก็คือ fallen นะนะ กับน้องผม เนี่ย เอส เอ็น แซด ปะไปเถอะ
ก็จะได้ตังค์แล้ว ฟังฟังฟัง
ช่างมัน จะยังไงก็เอา ตอนแรกใครแบกไม่รู้วางฟาร์มก่อนละกัน
เนาะ
จะทำอะไรไม่รู้วางฟาร์มไปเรียบร้อย
ไม่รู้เลย
Why fallen อะไรวะเนี่ย มันบอกว่าอะไรวะ Crazy more con
ว่า
ต้องการเงินมากกว่านี้
อ๋อแต่คือรู้สึก
โอสแลกเกอร์คงไหวมั้ง
แต่ก็ตอนแรกไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าที่ตอนแรกแตกไม่ค่อยดีเนาะ
อืม เฮ้ย ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่
ถอย
เนี่ยตรงนี้ นึกว่าเป็นซอมบี้ตีซอมบี้
แล้วมาซื้อมาเสีย
วาง วางรถละ มันมากันเยอะเงินมันหารเยอะมากเลยอะ
อืมเป็นได้เลย
มันได้เงินก็จริง แต่ว่ามัน มันหารเงินเยอะมากอะ
แต่มันไม่ใช่ได้เงินทีละสิบเปอร์เซ็นต์
มากันยิ่งเยอะนี่ยิ่งหารเงินเยอะนะ อ่า เรามานั่งสนุกดีกว่า สนุก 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 สนุกไหม ไม่สนุก เกิดบั๊กสิ บั๊กสิ บั๊กดิ บั๊กดิ ฮัลโหล โอ้ยไม่บั๊กอะ ยังไม่บั๊กอีก ยังไม่บั๊ก
พักเดียว
ชิบเป่งละ ช่างมัน
เออมีรถว่ะมีรถ
ก็รถเรียกวางเอง
ยัง
เออ ไม่เห็น ลองไปดูเองดิ ดูชื่อรถดิ
รถอะ โดนแน่ของระเบิด
เอาเขียนว่าอะไรวะ Backload สไลสนิน อ่าซินิเตอร์อะไรสักอย่างมันนะอะไรวะ ไม่รู้จักตัวเนี้ย Backlord อ่ะ อ๋อ เอาลอป่ะ เอาลอแน่เลยไอเรนเจอร์ skip เธอนาสงสารคนตัดคลิปหน่อย หนึ่งพันใช่ไหมเชียร์ตูซี
สกิปแล้ว
Do you want me to get Excel? Yes or no? Skip please. Oh hey. Yeah.
สกิป
Skip แล้ว skip คนแรกไปซ้ำ
ที่ เอฟ เค อ่ะ
คนไหน
เนี่ย
ไอ้ที่มันยืนอยู่หน้าฐานเนาะ
I E L I G สามอ่ะ
ไม่ไม่ได้ เอ เอฟ เค
ลองมา
No face มันพูดว่า no face ทำไมวะ Metal Metal หรือเปล่าฐานทัพหรือเปล่าวะที่มันจะพูดอะ เออว่ะติด hardcore มากไปตอนนี้มัน wave สิบสองนี่ว่ะถ้า wave สิบสองนี่โอกาสไหวมี รถหกสิบสองคันละ
รับติดนัดผมแล้วเคยไปบอกตอนเนี้ย
เออก็กูจะเล่น hardcore นี่ว่ะ
เอาเส้นเลยมัน
เซต ก็เป็นเซตของ hardcore กับเซตของ fallen อะมันผสมกันได้
เอาตัวแอปเพลงมา
เอามาเดก็ไอตัว airplane มันเป็น slacker ไม่ได้ใช้อ่ะ ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะ slacker กูไม่ได้เคยใช้เลยอะเพราะว่าแม่งตังหมดก่อนทุกที ก็เลยเป็นเซตทั้ง fallen กับเซต airplane เอ้ย airplane hardcore นี่หว่า โอเคมี Excel นี่แบบ มันมี Excel ละ
โอ้โห
แล้วก็ต้องมี Commander Buff ใช่ไหมซึ่งเราก็เอามา
มาร์คมันต้องดีเจมาด้วยใช่ไหม
โฮ ใช่ใช้ ดี เจ buff
หลอดเรานี้ด้วยกัน ดีเจเป็นดีเจเจเจ ไอดีเจมาแล้วพี่ต้น
โอ้ชิบหายแล้วเราลืม ลืมอัพรถนะครับ ดูดดูดโอเคไม่ต้องอัพรถอะไรอย่างนี้ เราไปกันยาวๆแบบไม่มีสะดุดเพราะไม่มีโฆษณาขั้นเว้ยไม่ใช่
บ๊อบ บ๊อบคู่อ่ะ เพราะคนนี้ใช้ตังค์น้อยมองแล้ว
อืม
รับสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว คนนี้จะถูกบอก
มีเนี่ยเส้นบะหมี่กำลังแบบอะไรวะ กำลังแบบม้วนบะหมี่อยู่ ไม่ต้องสนใจน้ำแล้วทุกคนคอมไม่ได้ดีเอาน้ำโง่ๆเนี่ยแหละ มันจะใสบ้างมันจะ มันจะมันจะทื่อบ้าง เรื่องของมันช่างมัน อ๋อหลอดซินอ๋อไอ้ที่มันเขาพูดเมื่อกี้ไอ้คนเนี้ยเหรอวะ เออ ดีนะ Slow Tank Man ดูดดูด <coughs> ดูดเข้าให้ Please need ดี เจ here here ไหน ไม่รู้ รู้จัก ดี เจ บัฟ ดีเจเปล่าอะไร
มาร์คเร็วไอ้ตัวนั้นไงไอ้ที่บล็อก
ป้อมปืนเหรอ
เกาะที่บล็อกไง
คอมมานเดอร์
เออมันจะหลุดแล้วมันหลุดออกไปแล้ว เกิดมันเกิดตอนนี้
อ้าวก็บอกว่าจะหลุดแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้ายังจะหลุดแล้วมันก็ตายแล้วด้วย
คนก็รีบกดไง เป็นป้อมปืนไปวางไว้ด้านหลังก็ได้ ไปวางเอาไว้เป็นก๊อกสอง มันจะใช้เงินเยอะหน่อยก็เถอะ โอเค
เออมักเลนเจอร์นี่มองเห็น มันหมดเลยอ่ะ
อืม
เป็นไง คิดว่าคุณลบดีเจได้ยัง
ยัง
ทำไม
คนเขาขอวางดีเจเพราะว่าอยากให้มันบัฟไง เพราะฉะนั้นลบดีเจของเป็นคงอย่าทำเลยดีกว่า เป็นเรื่องที่โง่มาก
เพราะคนเขาจะด่าเอาไง
ใช่
แล้วถ้าลบแล้วไปวางที่อื่นอ่ะคือมารับตัวของตัวเองก่อนอ่ะ
กูไม่รู้อ่ะ แต่ว่าลบทีเขาด่าแน่ เพราะว่ามีเอา
ยาก
เพราะว่ามี Excel ตรงเนี้ย
เพราะเพราะเอ็กเซลไม่ผ่าน
โคตรแพงเลย Excel พอๆกับป้อมปืนอ่ะ
มันเป็นของเอ็กเซล
อัพดีเจตันนั้นระยะถึงหรือเปล่า
ไม่มันถึงแล้วแต่มันไม่ถึงหมดเลย มันถึงแค่นิดเดียวอ่ะ
งั้นก็ลองย้ายไปก็ได้ เขาคงไม่ว่าหรอกดีเจของมึงอ่ะ
ก็แล้วก็วางใหม่
อืม
อ่ะแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ ไม่บอกว่าอะไร
ไม่รู้ไม่ได้อ่าน
ไม่ว่า
Ice is nice อะไรวะ อ๋อ น่าจะ Slacker แน่เลย
โอเคเฮ้ยโชคดีไม่บักถึง เฮ้ยคราวนี้ไม่บักทั่วเลย มักวักคราวนี้วงของเยอะมันถึงขนาดนี้เลย แล้วก็ลงตรงนี้
<coughs> แล้วป้อมปืนกูล่ะ แห้งกันเลยทีเดียวเชียวครับ
อืม
Where is ดี เจ อ่า เฮีย อยู่นี่
คือว่าความบัฟตัวไปด้วย คือไม่งั้นคือเรนเจอร์กูอัพไม่ตัน แต่มันบัฟถึงแล้วนะน่าแล้วใครไม่สั่งสอนให้วางนี้ตรงนี้
สั่งอะไร
นี่
แล้วกูก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่ของกูของกูวางนู้นเต็มแล้ว
คือว่าน่าจะต้องการให้ดีเจบัฟใช่ไหม
เออ คงงั้น
ไอ้นี้ดีเจ มันชื่อเอลอะ
ไม่นะ O O ขึ้นต้นอะ
วอล์กวอย
O R N G เหี้ยของมันนี่แหละ
รีน แม่ยังขายแล้วระวังก็ได้วะ อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้ คือ เรียกว่ามักเนาะ ดีเจก็คือที่ช่วยไม่ต้องการเลย
มันบอกว่าอะไร I need ดี เจ โอ้
ต้องการดีเจใช่ไหม
อืม
เนี่ยมันมันบัฟไม่เกิดโอ้โหนี่ ใครไม่บอกตัวนี้นะ ที่กู
คงชนะฟอร์เรนอะ มี Excel ด้วย
แค่แม็กซ์ก็ชนะ โอ้ย คนที่มันชอบมันอยากได้ดีเจเนี่ยไม่รู้สงสารไม่รู้สงสารใช่ไหม มันก็ต้องการดีเจเหมือนกันโว้ย
กูยอมไปวางไว้กูยอมวางป้อมปืนไว้ด้านหลังที่มันไม่มีดีเจว่าเผื่อฟอร์เรนมันตีแล้วมันจะไม่โดนสตัน Hey guys, put Excel here is good.
คือไอโออ่ะมันก็ไม่ได้มีตัว Excel นะเว้ยมันก็ไม่รู้นะว่าทำไมมันต้องการมัน
ทำไมมันต้องด่ากูด้วยว่าว่า crazy เอ้า
ใครด่า
เออ ชิบเป่งละ มันวางได้แค่นิดเดียว
กี่ตัว
วางได้แค่ ไม่กี่ตัวก็เกือบต้องลบฐานทัพอะ
มันบอกว่าอะไรวะ กู
Foreign King อยู่ไหน Who is gone repents faster?
ดีเจได้ยังเรื่องรำคาญนะคุณลบแม่งเลยแม่มักเนาะ
ไม่รู้
What?
ฮะ
เฮ้ยที่พวกนี้กูรำคาญนะกูย้ายมาตรงนี้แม่งเลย ไงมันก็ถึง แม่งไอ้ที่นั่นมันไม่กะว่าจะให้คนอื่นบ้างเนาะตัวดีเจเนาะ ว่าไหม
ก็ไม่รู้ว่าคิดว่าตรงไหนมันวางได้ วางไปดิ
คือเป็นตัวของกูด้วยไม่ได้ มันไม่ได้เป็นอะไรนะ
มันเดี๋ยวมันบอกลบ Excel หมดแม่ง
ฮะ
เดี๋ยวมันบอกลบ Excel หมดแม่ง
เปล่าไอ้คนนี้ที่มี Excel คือคนนี้ แต่ไอ้คนนี้มันไม่มี
แล้ว
เข้าใจ อืม อ้าว
just like this มันบอกโอเคกูชอบมัน ชอบอะไรเหรอ โอ้ตัวแผ่นซีดีหน้างนมาแล้ว
ไม่เป็นไรมีเรนเจอร์อยู่ มันก็ฟ้าละจำเลย โอ้โหเฮลิคอปเตอร์ วางเป็นว่าเล่น
ฮอลิคอปเตอร์อู้
โอ้มาครอบครัวถูกดีเจบัตเตอร์ หาวางครอบครัวตัวเองได้ไม่ได้
เห็นวางไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ฮะ
ก็คนมันเยอะวางได้แค่สิบหกอันเอง ก็บอกไงว่าเข้าแค่สองคนพอนี่เล่นเยอะเลย กะจะมาทำอะไรวะ challenge fallen แบบ อ่าสองคนซะอีก กลายเป็นแบบว่ามากันเป็นแก๊งเลย ไม่เป็นไรงั้นไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกัน ถ้าเกิดไม่เจอคลิปอ่าถ้าเกิดไม่เจอแมปผีซะก่อนก็น่าจะพรุ่งนี้
เออรถดีเจมันบัฟระยะด้วยใช่ไหม
อืม
นั่นแหละคุณรู้แล้วทำไมถึงมันมีคนบอกไอ้นี้ดีเจ เข้าใจไหม เขาต้องการมาให้บัฟระยะด้วยไง ไม่ใช่หรอ
เออต้องการปรับระยะ
แต่คือมันก็บัฟโดนบัฟนะที่จริงอ่ะจริงๆมันบัฟหมดหมดเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวพาดูเดี๋ยว บัฟหมดเลย แบบทั้งวงจริงๆนะ คือวงดีเจ
หน้าบ้านเด็กแว้นอีกละ รู้แล้วว่าทำไมประเทศไทยคนตายเพราะว่าคนตายบนถนนบ่อย เพราะมันอย่างนี้กันไง
บางออกไปเป็นตัวล็อกฟาร์ม
ใช่จะได้วางป้อมปืน
เออเดี๋ยวจะบอกระยะนะมันระยะถึงตรงนี้นะวางอะไรให้โดนด้วย
อืม
วางให้โดนระยะด้วย
ใครบ้าจี้มัน skip วะ
มันมันมัน ฮะ
ใครบ้าจี้กด skip วะ
ไม่รู้โอ้ตายไปเกิน เออจับจวด
เออลบ ลบ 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 เฮ้ย เดี๋ยว commander มึงอย่าเพิ่งเออ
พี่ เดี๋ยววางมือด้วยกันเพื่อ ทุกคนวางมือด้วยกันไม่ใช่โอ้เงียบกันแม่
โอ้โห ป้อมปืนด้านหลังก็โดน โดนหมด
เดี๋ยวจะเสีย คุณเชื่อไม่รู้
อ่า สตันนานซะด้วยสิ โอ้ Fallen King หนึ่งแสน จากหนึ่งแสนห้าหมื่นตอนนี้กลายเป็นหนึ่งแสนหกหมื่นเพราะว่ามันเป็นดาบ
แต่เรื่องมันก็ไฟอยู่ดี เนาะ
ไวอยู่ แต่ Commander ยังไม่ได้บัฟเลย
ตอนนี้คือเรนเจอร์ที่กระหน่ำ
Now what แล้วตอนนี้มันอะไรนี่ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเอาเพนเจอร์ไม่ทัน
โอ้ yes
ตอนนี้เรนเจอร์ก็ทำงานอยู่
ยัง เออ ชนะละ โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ เอาล่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดนู่นกดนี่บอกไว้ตอนแรกแล้วนี่หว่า ช่างมันบอกอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตอนแรกกะจะมาทำฟอร์เรนสองคน แต่ตอนนี้มันกลายเป็น ห้าคนรวมน้องผมแล้ว ป่ะ ตัดคลิปดีกว่า